สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับข่าวเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา คุณบีมศรัณยูครับไปขับรถแข่งนะที่สนามช้างเซอร์กิต หลังจากนั้นแล้วแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกก็เลยไปโรงพยาบาล สุดท้ายเนี่ยหมอวินิจฉัยเบื้องต้นว่าสงสัยว่าเป็นหัวใจโต แล้วภาวะที่หัวใจโตเนี่ยที่คนน่าจะเคยได้ยินมาหลายครั้งนะครับเวลาไปพบหมอเนี่ยเกิดจากอะไร แล้วสามารถรักษาให้หายขาดได้หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบให้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่าประวัติคุณบีมคร่าวๆและคุณบีมศรัณยูเนี่ยปัจจุบันอายุ 40 ปี แล้วก็ทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยทุกคนน่าจะทราบแล้วว่าทำงานมานานมากๆงานแสดงนะครับพิธีกรดีเจอีกทั้งเป็นคนที่ active มากเลยชอบออกกำลังกายมากๆเลยจะเห็นได้ว่าจากรูปร่างของคุณบีมเนี่ยนะครับนะกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยเอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นโรคหัวใจโตได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นรูปที่คุณบีมโพสต์นะครับตอนที่ไปห้องฉุกเฉินนะโพสต์ว่าน็อกเฉยหัวใจโตนี่แก่จริงๆแล้วเหรอขอเป็นกำลังใจให้คุณบีมหายไวหายคืนนะครับหัวใจโตความหมายนี่ก็คือมีการเพิ่มขนาดของหัวใจซึ่งปกติหัวใจคนเราเนี่ยจะมี4ห้องนะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เยื้องไปทางซ้ายขนาดก็ประมาณ1กำปั้นมือเรานี่แหละครับจริงๆปกติถ้าเราพูดถึงหัวใจโตเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยเรามักจะหมายถึงหัวใจห้องล่างซ้ายโตหัวใจของคนเราแต่ละห้องเนี่ยก็มีหน้าที่การทำงานที่ไม่เหมือนกันแต่ที่เรามักจะพูดว่าหัวใจห้องล่างซ้ายโตเพราะว่าหัวใจห้องล่างซ้ายครับทำหน้าที่ในการรับเลือดที่ฟอกออกมาแล้วแล้วก็ทำหน้าที่ในการบีบเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายแต่รอยโรคก็สามารถเกิดที่หัวใจห้องอื่นๆได้เช่นกันไม่จำเป็นต้องเป็นหัวใจห้องล่างซ้ายอย่างเดียวหัวใจที่โตจากโรคเนี่ยไม่ใช่ดีนะจะทำให้การบีบเลือดเนี่ยไปเลี้ยงทั่วร่างกายส่งออกซิเจนไปเลี้ยงทั่วร่างกายเนี่ยทำงานได้แย่ลงและที่เรากลัวมากที่สุดก็คือว่ามีภาวะแทรกซ้อนครับที่เราเรียกว่าภาวะหัวใจวายหรือจะเรียกว่าหัวใจล้มเหลวถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า congestive heart failure หรือว่า heart failure โดยอาการแรกเริ่มของหัวใจที่เริ่มโตขึ้นเนี่ยมักจะไม่มีอาการอะไรแสดงเลยครับคนไข้มักจะสบายดีแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่มักจะมาหาหมอเนี่ยตอนนั้นหัวใจเริ่มมีปัญหาแล้วครับเริ่มมีภาวะหัวใจวายแล้วก็คือมีอาการนอนราบไม่ได้ครับมีอาการเหนื่อยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเดินนะครับเริ่มหอบเหนื่อยมากขึ้นใช้แรงและเหนื่อยมากขึ้นหรือบางคนเนี่ยนั่งเฉยๆก็เหนื่อยแล้วกลางคืนนะนอนไปแล้วเนี่ยนอนราบไปแล้วเนี่ยต้องลุกขึ้นมาหอบกลางคืนขาบวมได้หน้าแข้งบวมหรือเท้าบวมได้เนี่ยกดแล้วบุ๋มลงไปเลยถ้าเปรียบเทียบนะครับหัวใจเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนเครื่องปั๊มนะปั๊มออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงทั่วร่างกายนั่นหมายความว่าถ้าหัวใจเนี่ยทำงานบีบตัวได้ไม่ดีเนี่ยอวัยวะที่สำคัญของเราเนี่ยก็จะมีสมองครับแล้วก็ปอดออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงสมองลดลงแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะก็มีอาการเรื่องหน้ามืดมีอาการเวียนหัวมีอาการเป็นลมหรือมีอาการน้ำท่วมปอดครับก็คือภาวะที่เลือดเนี่ยครับไม่สามารถออกจากปอดและกลับไปในหัวใจได้เหมือนปกติซึ่งเกิดจากคนที่มีโรคประจำตัวเช่นเป็นโรคหัวใจ หรือว่ามีปัญหาที่ลิ้นหัวใจ สุดท้ายแล้วนะครับเลือดเนี่ยจากหัวใจเนี่ยก็ท้นมาที่ปอด เลยมีอาการเรียกว่าน้ำท่วมปอด ส่วนอาการของน้ำท่วมปอดเนี่ยก็จะมีเรื่องไอ มีเรื่องหอบเหนื่อย หายใจเร็วและหายใจถี่ นอนราบไม่ได้ ต้องใช้หมอนหนุนหลังนะครับ ไม่สามารถนอนราบได้ นอกจากนี้ถ้าอาการเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คนไข้เนี่ยจะมีอาการไอออกมาเป็นเลือดครับ เราเรียกว่า pink frothy sputum ก็แปลตรงตัวเลยนะครับ pink แปลว่าชมพูนะ frothy แปลว่าเป็นฟองนะครับ sputum แปลว่าเสมหะ ก็คือลักษณะที่เสมหะเป็นฟองสีชมพูนั่นเองครับ ซึ่งเสมหะที่มีลักษณะเป็นสีแดงสีชมพูเนี่ยครับ เกิดจากภาวะที่มีน้ำท่วมปอดนะครับ ก็คือจริงๆแล้วน้ำท่วมปอดมันก็คือเลือดนะครับ พอเลือดไปค้างที่ปอดในปริมาณที่มากเนี่ย ก็จะทำให้เขาเรียกว่าผนังบริเวณหลอดเลือดนะครับที่ปอดเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาครับ จะมีพวกสารน้ำนะครับที่รั่วออกมาจากถุงลม แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนไม่ได้หรือว่าได้น้อยมาก คนไข้ถ้ามีอาการแบบนี้นะเป็นภาวะที่อันตรายมาก ส่วนสาเหตุของหัวใจโตเนี่ยจะขอแบ่งไปทั้งหมด 3 สาเหตุ กลุ่มแรกนะครับเกิดจากปัญหาที่หัวใจเอง เช่น เป็นโรคหัวใจขาดเลือดนะครับ มีโรคความดันโลหิตสูง มีลิ้นหัวใจรั่วหรือตีบ มีภาวะผนังกั้นหัวใจเนี่ยรั่วมาตั้งแต่กำเนิด หรือภาวะที่กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยที่ผิดปกติมาจากกรรมพันธุ์ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มาก ซึ่งสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของภาวะหัวใจโตเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือความดันโลหิตสูงครับ ความดันโลหิตที่สูงมาเป็นเวลานานเนี่ยจะทำให้หัวใจห้องล่างซ้ายครับมีความหนาตัวเพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้การบีบเลือดเนี่ยไปเลี้ยงทั่วร่างกายแย่ลง เราจะเรียกภาวะนี้ว่า left ventricular hypertrophy นะครับ left แปลว่าซ้ายนะ ventricular แปลว่าหัวใจห้องล่าง แล้วก็ hypertrophy แปลว่าหนานะก็คือเป็นภาวะที่หัวใจห้องล่างซ้ายมีการหนาตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งปกติความดันโลหิตสูงเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นแค่วัน 2 วันหรือเป็นเดือนนะครับจะทำให้หัวใจเนี่ยโตได้ ใช้เวลานาน มีความน่ากลัวนะเพราะว่าที่ผมเคยเล่าไปก่อนๆนะความดันโลหิตสูงเนี่ยในบางคนเนี่ยมักจะไม่มีอาการอะไรนำมาก่อนเลยครับความดันโลหิตเนี่ยตัวบนก็คือเป็นแรงบีบของหัวใจครับเกณฑ์คือต้องไม่เกิน 140 มิลลิเมตรประหลอดเนาะ แล้วก็ตัวล่างครับแรงคลายของหัวใจเนาะต้องไม่เกิน 90 มิลลิเมตรประหลอดนะ ก็คือตัวบนไม่เกิน 140 หรือตัวล่างไม่เกิน 90 ถ้าตัวใดตัวหนึ่งสูงเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังเป็นความดันโลหิตสูง แล้วก็ความดันโลหิตสูงครับ ถ้าไปโรงพยาบาลวัดแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยจะสูงกว่าที่บ้านนะครับ เช่นอยู่บ้านวัดตัวบนได้ 120 ตัวล่างได้ 70 ปกติดี แต่ไปโรงพยาบาลเนี่ย150 สูงตลอดเลย แล้วก็ตัวล่างก็สูงตลอดเลย อันนี้อาจจะเป็นเรื่องภาวะความตื่นเต้นครับนะความกังวลนะเดินทางมาไกลๆ งดน้ำงดอาหาร อันนี้ทำให้สูงชั่วคราวได้ครับเอาแล้วแบบนี้ทำยังไงดีล่ะครับเพราะที่บ้านเนี่ยปกติเลยทำที่หมอบอก แต่มาที่โรงพยาบาลเนี่ยสูงตลอดเลย แนะนำแบบนี้ครับถ้าวัดที่บ้านเนี่ยเป็นประจำสม่ำเสมอแล้ว วัดได้ค่าปกติตลอด แต่มาที่โรงพยาบาลเนี่ยสูงตลอดเลย อันนี้อาจจะเป็นความดันโลหิตสูงแบบเทียมครับ แนะนำแบบนี้ครับ ให้เอาเครื่องนะจากที่วัดที่บ้านเนี่ยมาวัดเปรียบเทียบเลยที่โรงพยาบาล อันนี้เราก็จะตัดปัญหาเรื่องที่เครื่องมีปัญหาได้เลยครับ ถ้ามาวัดที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ สูงทั้ง2เครื่องเลย เครื่องที่บ้านก็สูง เครื่องที่โรงพยาบาลก็สูง อันนี้ก็อาจจะเป็นสูงแบบเทียมครับ พวกนี้ไม่น่ากังวลครับ ถ้าสูงไม่มากเนี่ยพอกลับไปบ้านเนี่ยพอเราไม่ตื่นเต้น พอเราไม่ได้เครียดแล้วก็จะกลับมาเป็นปกติ คือกลุ่มอาการอันนี้เราจะเรียกว่า white coat syndrome นะครับ white coat นี่ก็คือว่าชุดขาวครับเสื้อกาวเนาะซินโดรมคือกลุ่มอาการ คือเป็นกลุ่มอาการที่พอมาที่โรงพยาบาลเนี่ยจะสูงเกินจริงตลอด อันนี้เรียกว่าความดันโลหิตสูงแบบเทียมครับทำไมผมชอบบอกว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นภัยเงียบ เพราะแบบนี้ครับคนไข้ที่ความดันโลหิตสูงเนี่ยแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆ สูงทีละนิดเนี่ยร่างกายเขามีความทนครับเขาจะไม่แสดงอาการอะไรเลยนะ จะไม่ปวดหัวครับจะไม่เวียนหัว จะไม่คลื่นไส้อาเจียนอย่างที่ผมเคยบอกนะ ผมเคยเจอเคสความดันตัวบนเนี่ยสูง 220 นะครับตัวล่างเนี่ย110 120 แล้วก็คนไข้เนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยครับสบายดีนะ มาหาหมอเพราะปวดหลังครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นภัยเงียบนะเพราะฉะนั้นแล้วนะถ้าใครไม่เคยวัดความดันมาก่อนเลยเนี่ยแนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยให้วัดความดันโลหิตนะครับอย่างน้อยเป็นไปได้เนี่ยสัปดาห์ละ1ครั้งก็ยังดีนะครับเพราะว่านะครับคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยแบบไม่ได้ควบคุมให้ดีเนี่ยจะมีภาวะหัวใจห้องล่างซ้ายหนาตัวขึ้นนะครับทำให้บีบตัวได้ไม่ดี ส่งผลนะครับจะทำให้เกิดโรคดังต่อไปนี้ครับผมชอบท่องว่า 2 3 4 เนาะ2คือมีโอกาสการเกิดสโตรกนะครับเส้นเลือดในสมองมีปัญหาเนี่ย2เท่า3นะครับก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับการเกิดหลอดเลือดหัวใจเนี่ยอุดตันมากกว่าคนปกติ 3 เท่า ส่วน 4 ก็คือมีโอกาสเกิดหัวใจวายเนี่ยมากกว่าคนปกติถึง 4 เท่าครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องดูปัจจัยอื่นร่วมด้วย เช่นอายุเท่าไหร่ มีโรคประจำตัวอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า มีการดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่ด้วยไหมเบาหวานเราเป็นไหมไขมันในเลือดสูงไหมพวกนี้ก็จะยิ่งเพิ่มนะครับอัตราการเกิดโรคแทรกซ้อนเพิ่มขึ้นอีก ปัจจัยต่อมาที่ทำให้เกิดภาวะหัวใจโตเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ พออายุมากขึ้นเนี่ยหัวใจของเราก็มีโอกาสโตมากขึ้น นอกจากนี้แล้วนะครับการดื่มแอลกอฮอล์หรือการสูบบุหรี่ หรือมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน หรือไขมันในเลือดสูง ถ้าหัวใจเพิ่งเริ่มโตนิดหน่อยนะครับ อาการเนี่ยจะไม่แสดงออกอะไรเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องมาตรวจสุขภาพประจำปีดูซิว่ามีภาวะหัวใจโตแอบแฝงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าตรวจเจอแต่เนิ่นๆครับ อันเนี้ยโอกาสรักษาหายขาดมี แต่ถ้าปล่อยไว้นานๆนะครับ โอกาสที่จะรักษาหัวใจให้กลับมาปกติเนี่ยก็คงน้อยลง สาเหตุที่ 2 เกิดจากภาวะที่มีปัญหาที่ปอดครับ มีรอยโรคที่ปอดทำให้หัวใจห้องขวาเนี่ยโต ถ้าใครพอจำได้นะครับ จะรู้ว่าหัวใจ ห้องขวาเนี่ยจะบีบเลือดไปที่ปอดครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าปอดมีปัญหานะครับ จะส่งผลทำให้การบีบตัวของหัวใจห้องขวาล่างเนี่ยจะมีปัญหาได้ เช่น อันดับแรกนะครับ คนมีปัญหาที่ปอดโดยตรงครับ เช่น เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ หรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า COPD นะ ข้อที่ 2 คือมีลิ่มเลือดที่ปอดครับ ลิ่มเลือดที่ปอดเนี่ยก็เกิดได้หลายสาเหตุนะครับ เช่น คนที่เป็นมะเร็ง คนที่เป็นโรคหัวใจมาก่อนครับ เช่น เป็นหัวใจวาย หรือมีหัวใจขาดเลือด หรือคนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือด คนที่สูบบุหรี่ประจำหรือว่าคนไข้ที่นอนติดเตียง เป็นระยะเวลานาน หรือคนไข้ที่ผ่าตัดและสุดท้ายเนี่ยต้องนอนติดเตียงนานๆ พวกนี้ครับจะส่งผลทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันที่ปอดได้ หรือคนไข้ที่มีภาวะ แรงดันในปอดสูงเองครับ อาจจะมีปัญหาเส้นเลือดที่บริเวณปอดมีปัญหาตั้งแต่กำเนิด แล้วพอตอนโตถึงมีอาการ ข้อต่อมานะครับเป็นสาเหตุที่ 3 นะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหัวใจและปอดเลยครับ เป็นสาเหตุอื่น เช่น ข้อแรกมีภาวะไตวายครับ เป็นโรคไตวาย คนไข้ที่เป็นโรคไตวายเนี่ยก็จะทำให้เกิดพวกน้ำและเกลือแร่เนี่ยคั่งค้างในร่างกายเยอะนะครับ นั่นหมายความว่าหัวใจเนี่ยต้องได้รับน้ำครับในปริมาณที่มากกว่าปกติ ซึ่งพอได้รับน้ำมากกว่าปกติแล้วเนี่ยหัวใจก็ต้อง ทำงานหนักมากขึ้นครับ บีบตัวมากขึ้น เพื่อที่จะเคลียร์น้ำออก เป็นผลทำให้เกิดหัวใจโตได้ ข้อต่อมาเป็นเลือดจางครับ ซึ่งปกติเนี่ยเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยจะจับกับออกซิเจนครับ แล้วก็พาออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงทั่วร่างกาย ถ้าคนไหนเนี่ยที่มีปริมาณเม็ดเลือดแดงเนี่ยต่ำกว่าปกติ นั่นหมายความว่าออกซิเจนเนี่ยในร่างกายเนี่ยจะน้อยกว่าปกติ มีวิธีการแก้หัวใจก็ต้องปรับตัวครับ ก็ต้องบีบตัวมากขึ้น แรงขึ้น ถ้าเป็นนานๆเนี่ยเราจะเรียกว่า chronic anemia พวกนี้ก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะหัวใจโตได้เช่นกัน อีกโรคหนึ่งก็คือโรคไทรอยด์นะ จะเจอคนไข้ที่หัวใจโตนะจากภาวะที่เรียกว่า hyperthyroid นะครับ hyper แปลว่ามากเนาะ ก็คือความหมายคือว่าฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยผลิตมากเกินไป ปกติแล้วฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยจะทำหน้าที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าการเผาผลาญของร่างกายนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าไทรอยด์เนี่ยผลิตออกมามากเกินไปเนี่ยจะส่งผลทำให้หัวใจของเราครับบีบตัวเร็วกว่าปกตินะครับ นอกจากนี้มีอาการอื่นด้วยนะ มีเหงื่อออกมากครับ มีน้ำหนักตัวลด มีผมร่วง ก็ส่งผลทำให้หัวใจโตได้เช่นกัน ที่ผมพูดไปนะครับทั้ง 3 ข้อนะที่เกี่ยวข้องกับ 3 สาเหตุที่ทำให้เกิดหัวใจโตเนี่ย อันนี้ถ้าเป็นแล้วนะครับก็เสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจวาย หรือภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยแหละครับ แต่จะมีกรณีหนึ่งนะ อันนี้เป็นข้อยกเว้นนะ หัวใจโตนะ แต่โตแบบแข็งแรง คือพบบ่อยครับในพวกนักกีฬานะ ที่ออกกำลังกายหนักๆนะครับ เช่น วิ่งแข่งมาราธอน ออกกำลังกายพวก CrossFit พวกนี้มีความฟิตมาก หัวใจจะโตกว่าปกติได้ครับ มีกล้ามเนื้อหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยที่หนาตัวกว่าปกติ เพราะว่าเขามีการ train นะมีการฝึกออกมา ซึ่งภาวะที่กล้ามเนื้อหัวใจหนาแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นโรค ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนคนที่มีกล้ามครับออกกำลังกายหนักๆ หัวใจก็เช่นกันถ้าหัวใจเขามีความหนาตัวและแข็งแรงเนี่ยเลือดเนี่ยเวลามีการบีบไปเลี้ยงทั่วร่างกายเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพที่ดี แต่ว่านักกีฬาพวกนี้พอไม่ได้ออกกำลังกายนานๆแล้วเนี่ยกลับมาอยู่ในสภาวะปกติหัวใจเนี่ยก็อาจจะมีขนาดเล็กลง จริงๆของคุณบีมเนี่ยที่ผมดูจากที่เขาโพสต์ก็คือมีการตรวจเบื้องต้นนะครับทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็คุณหมอน่าจะวินิจฉัยเบื้องต้นว่าหัวใจโต แต่ถ้าดูจากของคุณบีมนะผมคิดว่าน่าจะมีภาวะหัวใจโตที่เป็นแบบนักกีฬานะเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปอีกทีนะครับว่าวิธีการวัดหัวใจโตที่ได้ผลดีที่สุดเนี่ยต้องทำอย่างไร จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นข่าวบ่อยพอสมควรนะครับว่านักกีฬาที่วิ่งแข่งมาราธอนเนี่ยก็เสียชีวิตจากการออกกำลังกายทั้งที่เป็นคนแข็งแรงออกกำลังกายบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจากอะไร จะมี 2 กลุ่มอาการที่อยากเตือนกับคนที่เป็นนักกีฬาครับชอบออกกำลังกายหนักๆซึ่ง 2 ภาวะนี้เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับโรคกล้ามเนื้อหัวใจที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์ถ้าคนในครอบครัวเป็นโรคกรรมพันธุ์2ชนิดที่ผมจะบอกไปเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะเป็นมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำคนที่ออกกำลังกายหนักๆมาราธอนแข่งกีฬา อันนี้ต้องมาตรวจให้ละเอียดเลยนะครับว่าไม่ใช่ 2 กลุ่มอาการนี้ กลุ่มแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุหลักเลยนะของการเสียชีวิตเฉียบพลันในคนที่ออกกำลังกายหนักๆ ภาวะนี้เราจะเรียกว่า Hypertrophic Obstructive Cardiomyopathy ถ้าภาษาทางการแพทย์ชื่อย่อจะเรียกว่า HOCM ก็คือเป็นภาวะที่กล้ามเนื้อหัวใจครับหนาตัวผิดปกติ
และมี
ผนังกั้นหัวใจครับจะมีความหนาตัวมากกว่าปกติอีกด้วย ไม่สามารถปั๊มเลือดเนี่ยไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้ ซึ่งส่วนใหญ่ครับภาวะนี้จะเกิดถ่ายทอดลักษณะเป็นทางพันธุกรรม เนื่องจากเป็นโรคติดต่อทางพันธุกรรมนะครับอันนี้ก็จะพบได้ตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ที่มีอายุน้อยกว่า 30 ปีนะไปออกกำลังกายอยู่ดีๆก็น็อกไปเลยครับ พวกนี้มักจะไม่มีสัญญาณอะไรเตือนมาก่อนเลย จากข้อมูลพบว่าโรคนี้เกิดขึ้นที่ประเทศอเมริกาเนี่ยจะมีคนเป็นเนี่ย1คนต่อประชากร 500 คน แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนจะไม่แสดงอาการอะไรเลยจนกระทั่งมีภาวะที่หัวใจทำงานหนัก เช่นไปออกกำลังกายหนักๆ ซึ่งถ้าสังเกตว่าคนในครอบครัวของเราเนี่ยอาจจะมีประวัติว่ามีประวัติเสียชีวิตตั้งแต่อายุน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเด็กญาติพี่น้องหรือพ่อแม่นะอายุไม่มากเนี่ยก็เสียชีวิตแบบเฉียบพลันแล้ว ถ้ามีคนในครอบครัวเป็นที่ผมบอกไปเนี่ยอันนี้ต้องมาตรวจละเอียดนะครับ ดูซิว่าเรามีภาวะอันนี้หรือเปล่า โรคที่ 2 เราเรียกโรคนี้ว่า dilated cardiomyopathy นะครับ ซึ่งก็คือเป็นโรคหัวใจที่เกิดจากผนังของหัวใจเนี่ยบางมากกว่าปกติ พอผนังหัวใจบางมากกว่าปกติเนี่ยการบีบเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายก็ทำได้ไม่ดีเช่นกัน ซึ่งสาเหตุนี้ถ้าเป็นนานๆแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดลิ้นหัวใจมีปัญหาได้ และทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ นอกจากนี้นะครับยังทำให้เกิดลิ่มเลือดแต่ได้อีกด้วย โรคนี้นะก็จะพบในประชากรที่อายุมากกว่ากลุ่มแรกครับ กลุ่มแรกคือวัยรุ่นเนาะแล้วก็อายุน้อยกว่า 30 ปีนะ กลุ่มนี้จะพบได้กับคนที่อายุน้อยกว่า 50 ปี อัตราการเกิดโรคนี้ในคนประมาณ 250 คนเนี่ยถึง 2,000 คนเนี่ย จะมีคนเป็นโรคนี้ 1 คนครับ สาเหตุของการเกิดโรคนี้ครับ เกิดจากการถ่ายทอดจากพันธุกรรมเนี่ย 30-50% เลย ส่วนสาเหตุอื่นๆ เช่น มีภาวะหัวใจขาดเลือดนะครับ หรือคนไข้ที่มีประวัติว่าดื่มแอลกอฮอล์หนักๆ หรือมีการใช้สารเสพติดบางชนิด อีกชื่อหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่า alcoholic cardiomyopathy เพราะว่าการดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณที่มากจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะทำให้เกิดผนังหัวใจที่บางตัวมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นแล้วการดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณที่มากเนี่ยก็ทำให้เกิดโรคหัวใจได้นั่นเองในระยะแรกเนี่ยอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้นะ และพอเป็นมากๆแล้วเนี่ยก็จะมีอาการอื่นตามมาครับ เช่น มีเหนื่อย มีหอบ มีหายใจเร็ว มีอาการหน้ามืดหรือเป็นลมได้ ต่อมานะครับเป็นการตรวจวินิจฉัยนะ เป็นการดูว่าสาเหตุของการเกิดหัวใจโตเนี่ยเกิดจากอะไร อันดับแรกก็คือการตรวจร่างกายจะดูความดันโลหิตสูงก่อนนะว่าสูงมากน้อยแค่ไหน ข้อต่อมานะครับก็คือเป็นการฟังเสียงหัวใจ ถ้าคนไหนเนี่ยมีฟังเสียงหัวใจได้พบว่ามีภาวะลิ้นหัวใจรั่ว หรือมีภาวะที่ผนังหัวใจเนี่ยมีรอยรั่วเนี่ยอันนี้อาจจะต้องทำการส่งตรวจต่อครับ ข้อต่อมาคือการซักประวัติสำคัญที่ผมบอกไปนะ เพราะว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจที่ผิดปกติบางส่วนเนี่ยเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมด้วยครับ เช่นที่ผมบอกไปนะ ถ้าคนในครอบครัวเป็นก็ควรที่จะตรวจละเอียดเพิ่มเติม ข้อที่ 2 เป็นการตรวจเอ็กซเรย์ปอด การเอ็กซเรย์ปอดก็จะพอบอกได้ครับว่ามีภาวะหัวใจโตหรือเปล่า ถ้าดูจากเอ็กซเรย์นะตรงที่เป็นลักษณะเป็นดำๆทั้งสองข้างเนี่ยก็จะเป็นปอด ตรงขาวๆตรงกลางเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหัวใจ เราก็จะทำการวัดขนาดของหัวใจเทียบกับปอดทั้งสองข้างนะ ถ้ามากกว่า 0.5 หรือว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งก็สงสัยว่าอาจจะมีหัวใจโต แต่โรคหัวใจโตบางโรคไม่สามารถที่จะเอ็กซเรย์ปอดได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยผนังหัวใจเนี่ยก็จะมีการหนาเข้าไปข้างในครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยไม่สามารถตรวจได้ครับต้องตรวจวิธีอื่นเพิ่มเติมนะ ข้อที่ 3 เป็นการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อันนี้ก็จะดูว่ามีการเต้นของหัวใจเนี่ยผิดปกติหรือเปล่า สงสัยว่ามีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดไหม แล้วก็ทำการวัดขนาดหัวใจ แต่ว่าการวัดขนาดของหัวใจจากคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยอันนี้ไม่แม่นยำ 100% นะ เพราะว่ามีปัจจัยหลายข้อครับ เช่น คนไข้ที่มีน้ำหนักตัวมากเกินไป คนไข้ที่เป็นโรคปอด พวกนี้ก็จะมีผลความคลาดเคลื่อนการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ ข้อต่อมาเป็นการตรวจ Echocardiogram ก็คือเป็นการตรวจโดยการใช้คลื่นความถี่สูงนะ วิธีการทำก็เหมือนทำอัลตราซาวด์ที่ช่องท้องนะครับ ถ่ายหน้าท้อง แต่อันนี้จะถ่ายที่บริเวณหัวใจ จะเห็นหมดเลยนะ ลิ้นหัวใจเป็นยังไง ขนาดหัวใจเป็นยังไง การบีบตัวของหัวใจห้องล่างซ้ายเป็นอย่างไร ซึ่งวิธีนี้มีความแม่นยำมากกว่าการตรวจด้วยคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดครับ ข้อสุดท้ายครับเป็นการตรวจหาสาเหตุอื่นที่ทำให้โลหิตจาง เราไม่ใช่ว่าตรวจเอ็กซเรย์ปอดหรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจอย่างเดียว เราก็ต้องตรวจเลือดดูภาวะอื่นร่วมด้วยครับ เช่น มีภาวะโลหิตจางหรือเปล่า มีภาวะไทรอยด์มีปัญหาหรือเปล่า กลับมาที่เคสของคุณบีมที่ดูเนี่ยคุณบีมเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักมาก แล้วก็มีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับที่คุณบีมโพสต์ตอนแรกเนี่ยว่าสงสัยว่าหัวใจโตเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นหัวใจโต ของคนที่ออกกำลังกายหนักๆแต่ว่าเมื่อตรวจและสงสัยว่าอาจจะมีหัวใจโตแล้วเนี่ยถ้าเป็นการ confirm เป็นการตรวจสอบให้แม่นยำขึ้นก็ต้องไปตรวจ echocardiogram ผนังหัวใจดูอีกทีซิว่าโตหรือไม่อย่างไรส่วนการรักษานี้ก็ต้องแก้ไขตามสาเหตุครับเช่นมีภาวะโรค ปอดอุดกั้นเรื้อรังนะก็ต้องรักษานะมีการพ่นยามีการกินยาส่วนคนที่เป็นความดันโลหิตสูงอันนี้ก็ต้องรับประทานยาต่อเนื่องหรือถ้ามีน้ำตาลสูงด้วยน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์ด้วยอันนี้ก็ต้องแก้ไขที่สาเหตุครับมีการสูบบุหรี่หรือเปล่ามีการดื่มแอลกอฮอล์ไหมพวกนี้ก็ต้องงดครับถ้าตรวจเจอว่ามีลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วเนี่ยอาจจะต้องทำการผ่าตัดแก้ไขหรือมีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดครับอันนี้ก็ต้องทำบอลลูนนะหรือบางคนเนี่ยก็ต้องทำบายพาสก็คือแก้ไขตามสาเหตุครับส่วนคำถามเนี่ยมักจะได้ยินคำถามมาบ่อยๆว่ารักษาแล้วเนี่ยหัวใจจะกลับมาขนาดปกติไหมซึ่งถ้าเป็นในระยะแรกเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาปกติได้ครับแต่ถ้าเป็นมานานๆแล้วเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาขนาดเท่าเดิมเล็กเท่าเดิมเนี่ยอันนี้คงยากครับถ้าผมเปรียบเทียบนะเหมือนเป่าลูกโป่งนะ เราเป่าลูกโป่งไปใหญ่ๆเลยเนี่ยแล้วเราไปเอาลมออกเนี่ยสุดท้ายลูกโป่งที่เป่าไปขนาดใหญ่ๆเลยเนี่ยรูปร่างเขาก็จะคงที่อยู่แบบนั้นครับแต่ไม่ต้องตกใจคนไข้ที่หัวใจโตเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติตามการดูแลของแพทย์นะไม่ต้องตกใจเดี๋ยวนี้ก็จะมียารักษานะครับแล้วก็มีการตรวจเนี่ยแบบละเอียดทำให้คนไข้เนี่ยใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับและที่สำคัญการดูแลตัวเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับอันดับแรกเลยกินยาให้ครบแล้วก็ไปพบแพทย์ตามนัดทุกครั้งนะหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปหรือว่าอาหารที่มีรสเค็มจัดหวานจัดไขมันมากๆอันนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงข้อต่อมาคือการออกกำลังกายครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะแต่ต้องออกกำลังกายตามคำแนะนำของแพทย์ผู้ตรวจครับเพราะว่าโรคหัวใจโตแต่ละชนิดเนี่ยก็ออกกำลังกายในปริมาณหรือว่าความเข้มข้นได้ไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ลดปริมาณหรือจำกัดเนี่ยปริมาณกาแฟชาน้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลังด้วยนะครับเพราะพวกนี้จะมีส่วนผสมของคาเฟอีนนะครับจะทำให้หัวใจทำงานหนักได้ส่วนเรื่องการนอนหลับพักผ่อนก็เป็นสิ่งสำคัญพวกนี้ก็จะช่วยทำให้หัวใจเนี่ยทำงานน้อยลงด้วยซึ่งการพักผ่อนนอนหลับของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เท่ากันให้ดูว่าตื่นเช้ามาแล้วสดชื่นหรือเปล่าถ้าตื่นตอนเช้ามาไม่สดชื่นเนี่ยอาจจะการนอนหลับเนี่ยอาจจะไม่ได้คุณภาพนอกจากนี้ถ้าเป็นคนสูงอายุถ้าตื่นนอนมาแล้วเวียนหัวมากๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังภาวะหยุดหายใจระหว่างขณะนอนหลับด้วยครับนะให้สังเกตคนในบ้านด้วยเนาะถ้าคนสูงอายุเนี่ยนอนแล้วมีกรนดังๆมากๆเนี่ยอันนี้อาจจะต้องมาตรวจเพิ่มเติมนะครับเรียกว่าตรวจการทำ sleep test ก็คือเป็นการตรวจระหว่างนอนหลับอันนี้แหละมีการหยุดหายใจกี่ครั้งเพราะว่าการหยุดหายใจครับจะทำให้ออกซิเจนในร่างกายเนี่ยต่ำลงนะส่งผลทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้นด้วยครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคหัวใจได้นะเพราะว่าคนสูงอายุครับในบริเวณช่องคอเขานะพวกเนื้อเยื่อเนี่ยก็จะหย่อนคล้อยครับก็สามารถที่จะไปกดนะครับตอนที่เขานอนได้และข้อสุดท้ายนะครับอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะอันนี้ผมก็เคยเจอเคสเหมือนกันนะก็คือถ้ามีอาการอะไรเนี่ยที่ผิดปกติไปจากเดิมครับเช่นเหนื่อยขึ้นนอนราบไม่ได้มากขึ้นขาบวมมากขึ้น หอบมากขึ้น ให้มาโรงพยาบาลทันทีครับ ไม่ต้องรอนะ ผมเคยเจอเคสนะ บอกหมอยังไม่นัดเลยไม่มา อันนี้อันตรายมากๆ ถ้าเป็นแล้วเนี่ยให้รีบมาโรงพยาบาลทันทีเลย วันนี้ก็เรื่องที่จะมาคุยกับเรื่องภาวะหัวใจโตหวังว่าจะเป็นประโยชน์คนที่มาฟังว่าภาวะหัวใจโตเนี่ยต้องมีการดูแลอย่างไร แล้วก็ต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง สุดท้ายนี้นะครับช่วยกดปุ่มไลค์ปุ่มติดตาม ปุ่ม Super Thanks แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ กดกระดิ่งให้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ขึ้นเตือน วันนี้ก็ขอตัวลาแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ